ชาวนาเช็คด่วน ประกันรายได้ข้าว งวดที่ สามสิบสอง ออกแล้ว เหลือจ่ายอีกงวดเดียว ใครยังไม่ได้เงินทำตามนี้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นับถอยหลังประกันรายได้ข้าว งวดที่ สามสิบสอง ใกล้ปิดฉากจบ ประกันรายได้เกษตรกรปี สาม ชาวนาใครยังไม่ได้เงินประกันราคาข้าว ให้สอบถาม ธกส.สาขา หรือสำนักงานเกษตรใกล้บ้านด่วน ล่าสุด ธกส.มีหนังสือทางไปรษณีย์ไทยให้เกษตรกรแจ้งเป็นรายบ้านแล้ว คาดว่าจะได้รับ สองถึงสาม วัน ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวอย่างมีต่อเนื่องล่าสุดถึงงวดที่ สามสิบสอง แล้ว ตามมติที่ประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุมัติวงเงินรวม เจ็ดหมื่นหกพันแปดสิบจุดเก้าห้า ล้านบาทนั้น เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินผ่านลิงก์ ธกส คลิกชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล่าสุดนะครับ นายธีวริศพรพันธวิทย์ นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจ วันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ในโครงการประกันรายได้ข้าว งวดที่ สามสิบสอง สำหรับเกษตรกรที่แจ้งคาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หกร้อยแปดสิบสองจุดหกสี่ บาท สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาสูงกว่าเป้าหมาย สี่ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ สี่ร้อยจุดหนึ่งสี่ บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ เก้าร้อยสี่สิบจุดห้าสาม บาท นายธีวริศกล่าวว่า เมื่อเปรียบเทียบราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงคำนวณได้ในงวดที่ สามสิบเอ็ด เปรียบเทียบกับงวดที่ สามสิบสอง พบว่าราคาข้าวเปลือกทุกชนิดปรับตัวสูงขึ้น ทั้งนี้โครงการประกันรายได้ข้าวตั้งแต่งวดที่ สามสิบสอง เป็นต้นไปสำหรับเกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปจำนวน สามพันสองร้อยหก ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูก สามหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ ไร่ ผลผลิตรวม สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสี่ ตัน แบ่งเป็น ข้าวหอมมะลิสิ้นสุดฤดูกาลเก็บเกี่ยว ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกษตรกรสองครัวเรือน เนื้อที่ปลูกเจ็ดไร่ ผลผลิตรวม สาม ตัน สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกษตรกร สองร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สองพันแปดสิบหก ไร่ ผลผลิตรวม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ตัน สี่ ข้าวเปลือกเจ้าเกษตรกร สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ไร่ ผลผลิตรวม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตัน ห้า ข้าวเปลือกเหนียวเกษตรกร หนึ่ง ครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สี่ ไร่ ผลผลิตรวม สอง ตัน สำหรับผลการเปรียบเทียบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และวงเงินงบประมาณในการจ่ายชดเชยส่วนต่าง ที่คณะอนุกรรมการรับทราบ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปรียบเทียบกับผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร กสก ณ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับงวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ สามสิบ มีพื้นที่ลดลง สี่ร้อยสี่สิบแปด ไร่ ประมาณการวงเงินจ่ายชดเชยส่วนต่างลดลง ศูนย์จุดหกเจ็ด ล้านบาท ด้านธกส.เผยว่าได้มีการส่งจดหมายแบบลงทะเบียนตอบรับ เพื่อติดตามเกษตรกรที่ยังโอนไม่สำเร็จรายบุคคลแล้วในวันนี้ ซึ่งคาดว่าเกษตรกรจะได้รับจดหมายภายใน สองถึงสาม วัน คาดว่าหลังจากนี้จะมีเกษตรกรมาดำเนินการติดต่อแก้ไขบัญชีเพิ่มขึ้น ชาวนาใครยังไม่ได้เงิน สอบถามธกส.สาขา หรือสำนักงานเกษตรใกล้บ้านด่วน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมนะครับทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านจงโชคดีมีเงินใช้ และที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ